สวัสดีคุณผู้ชมครับ พบกับรายการค่าแผ่นดินของเราอีกแล้วนะครับ รายการของเราเป็นรายการที่ผลิตโดยมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชครับ ในภาวะวิกฤตโควิด สิบเก้า นี้นะครับ ผมคิดว่าประชาชนทุกคนคงจะประสบปัญหาเรื่องของความยากจน เรื่องของสุขภาพครับ รายการของเราจะนำเสนอแนวทางการแก้ไขปัญหาโดยผ่านแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรในหลวงรัชกาลที่ เก้า ของเราครับ ซึ่งท่านได้วางรากฐานการดำเนินชีวิต ให้ประชาชนทุกคนอยู่ในความพอเพียงและเพียงพอ และสามารถพัฒนาตนเองได้ครับ รายการของเราจะเล่าเรื่องผ่านเกษตรกรและชุมชนที่ประสบความสำเร็จ โดยการนำหลักทฤษฎีของท่านไปปฏิบัตินะครับ เนื้อหาของรายการจะเป็นอย่างไรไปพบกับช่วงแรกกันเลยครับ ช่วงของวิถีชนคนพอเพียงครับ คุณผู้ชมครับวันนี้ครับผมพาคุณผู้ชมมาที่ใจกลางเมืองใหญ่อย่างกรุงเทพมหานครครับ ที่นี่ยังมีสวนเมลอนของคุณโหน่งสราวุธจันทพรหมครับ อดีตวิศวกรที่ผันตัวเป็นเกษตรกรบนพื้นแผ่นดินทำกินของตนเองโดยอาศัยแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง ในปัจจุบันครับถ้าใครที่สนใจก็สามารถที่จะเข้ามาที่ศูนย์เรียนรู้มาศึกษาเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับการปลูกเมลอนได้ด้วยตนเองครับ เราไปคุยรายละเอียดกับพี่โหน่งกันได้เลยครับ
นี่เราจะมีพื้นที่แค่ สองร้อย ตารางวาเนี่ยเราก็คิดว่าเราเราจะทำเกษตรปลูกผักนี่คงคงไม่พอแน่ ก็เลยมาสนใจที่ที่เมลอนเพราะเมลอนเนี่ยมูลค่าสูง แต่เมลอนปัญหาก็คือมันปลูกยากครับ ก็ก็ก็เริ่มต้นทดลองปลูกมาประมาณ เจ็ดแปด ปีที่แล้ว แล้วก็ ก็แต่ช่วงแรกเนี่ย สี่ห้ารอบนี้ก็ไม่ประสบความสำเร็จเลยก็ คือเราเราทำโดยที่เรายังไม่มีความรู้ ก็เลยเอ่อเริ่มต้นไปแสวงหาความรู้จาก จากฟาร์มอื่นหลายๆที่นะครับ แล้วก็ ดูใน YouTube บ้างอะไรบ้างก็ก็เริ่มมาลองจริงจังก็คือมาสร้างโรงเรือน แล้วก็ ทำระบบที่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 เหมือนกับที่เขาทำกัน ก็ก็โอเคก็ คือก็ก็สำเร็จ จากนั้นมาก็ประมาณ เจ็ดแปด ปีก็เริ่มเริ่มขยายฟาร์มเริ่มอะไรมาเรื่อย แล้วก็เปิดเป็นศูนย์เรียนรู้ ให้คนเข้ามาศึกษาครับ การทำเกษตรโดยที่ ไม่ได้ใช้ดินนะครับ เป็นเป็นอะไรซึ่งซึ่ง อาจจะยุ่งยากช่วงแรก สำหรับคนที่ ที่ที่สนใจจะทำเพราะว่าการลงทุนครั้งแรกนี่ค่อนข้างจะสูง แต่ก็ก็ไม่ได้หมายความว่ามันมันจะ เอ่อเสียหายหรืออะไรเพราะมันจะสามารถใช้งานได้ตลอด อย่างอย่างการทำโรงเรือนเนี่ยครับ ทีนี้เอ่อเมลอนเนี่ยเป็นพืชที่ปลูกยาก เพราะฉะนั้นคนที่จะทำนี่ต้องมีความตั้งใจสูง บางครั้งเนี่ยเราจะเราคิดว่าเราทำครั้งเดียวเนี่ยแล้วประสบสำเร็จเนี่ยยากมากก็คงคงคงไม่มีทาง ก็ คงต้องทำหลาย ๆ รอบ แล้วก็เรียนรู้กับมัน คือคือเมลอนเนี่ยมันเป็นพืชที่เป็นเป็นวิทยาศาสตร์อย่างหนึ่ง ซึ่งเราต้องยอมรับเรื่องวิชาการเรื่องอะไรเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้อง เพราะฉะนั้นคนที่จะทำเมลอนเนี่ยต้องมีความรู้เรื่องปุ๋ยเรื่องโรคพืชพวกนี้ครับสำคัญมาก ที่ ต้องต้องมาลองผิดลองถูกทำแล้วก็เจอปัญหาก็ ก็นำมาวิเคราะห์ว่าปัญหานั้นเกิดจากอะไร รอบรอบการเก็บเกี่ยวเนี่ยมันจะอยู่ประมาณเจ็ดสิบแปดสิบวันต่อรอบนะครับ ปีหนึ่งก็จะประมาณ สี่ถึงห้า ครั้งต่อปี ทีเนี้ย เเราก็จะสลับเวียนกันประมาณ สิบห้า วัน แต่ละโรงเนี่ยให้ให้มันผลผลิตตลอด ทีนี้มันก็มีช่วงพักโรงมั่งก็ใช้เวลาไม่มากไม่นาน ก็ปีหนึ่งก็ประมาณ สี่ห้ารอบต่อปี จุดเด่นของเราก็คือเป็นเมลอนสายพันธุ์ญี่ปุ่นแท้ ซึ่งเมล็ดนำเข้ามาเองนะครับ ก็มีความแตกต่างจากที่ในห้างหรือที่อะไร รสชาติของเมลอนกลิ่นกลิ่น เวลาเราทำน้ำปั่นเนี่ยค่อนข้างจะจะอร่อยมากแล้วหากินยาก โดยที่ไม่ต้องใช้สารปรุงแต่งอะไรเลย เป็นเมลอนสายพันธุ์อิชิบะพวกเนี้ย ซึ่งซึ่ง จุดเด่นก็คือเรื่องเรื่องกลิ่น เพราะฉะนั้น จุดขายของเราที่สำคัญก็คือเรื่องเรื่องคุณภาพของเมลอนนะครับ ซึ่งเราก็ยึดถือ สายพันธุ์นี้มาตลอด แล้วก็ ก็เป็นมาตรฐานซึ่งซึ่งหากินยากถ้าเกิดคนที่ว่า ขอกินเมลอนโดยเฉพาะเนี่ย ก็ก็ก็จะหากินยาก เพราะฉะนั้นที่นี่มันก็คือเป็นจุดเด่น ซึ่งซึ่งต้องมากินที่สวนอย่างเดียวครับ เราสามารถที่จะนำไปวางขายที่ที่หน้าฟาร์มเนี่ยประมาณ สองอาทิตย์นะครับ ก็ ก็สามารถอยู่ได้ประมาณสองอาทิตย์ ซึ่ง ถ้าเลยจากนั้นเนี่ยเราก็ต้องต้องมาใส่ตู้เย็น แต่แต่เมลอนมันมันมี เกรด A เกรด B ซึ่งเราเราปลูกเราไม่มีทางปลูกเกรด A ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็จะมีการแปรรูปผลผลิต ที่มาขายหน้าฟาร์มเป็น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 ทางเลือกเป็น ให้ลูกค้าด้วย พอพอคนเข้ามาชมสวนแล้วเนี่ยบางคนก็ไม่ชอบกินเมลอนก็เลยมามาคิดว่าเออ ถ้าเราทำ พืชอย่างอื่นเนี่ยก็ก็ก็สามารถที่ตอบต้องใช่จริงๆ เพราะว่า บางคนเนี่ยไม่กินเมลอนแต่กินมะเขือกินผักสลัด บางทีมามากันหลายคนก็ก็คือเป็นจุดขายอย่างหนึ่ง จะมีความคิดว่าตอนแรกเอ่ออย่างเซเว่นนี่ก็คงไม่ได้ขายอย่างเดียว เราก็คิดว่าเออถ้าเราจะทำพืชอย่างเดียวเนี่ยก็คงคงไม่ได้แน่ก็ก็มีความคิดแล้วก็ก็ดำเนินการ แล้วก็ทำมาก็ก็มันต้องหลากหลายนะครับ คือคนเรามันมันความคิด เอ่อความสนใจมันหลากหลาย ก็ก็เป็นจุดขายอย่างหนึ่งซึ่งถ้าเกิดเอ่อใครเอาเอาเอ่อ ทำเกษตรซึ่งซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวเป็นอะไรนี่ควรจะมีพืชที่มันหลากหลายเราให้คนสนใจบางคนก็ชอบอย่างหนึ่งบางคนชอบอย่างหนึ่งอย่างเหมือนเมลอนนี่ก็สามารถ ปลูกหลายพันธุ์อย่างสีส้มสีเขียวนี่ก็ต้องมีทางเลือกให้ลูกค้าครับ
คุณผู้ชมครับในช่วงของต้นกล้าเกษตรนวัตกรรมครับผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับเรือดูดเลนครับที่เกษตรกรสวนปาล์มสวนผลไม้บริเวณอำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีใช้ในการลอกคูคลองครับจะเป็นอย่างไรไปติดตามชมได้เลยครับ
เรือดูดเลนมันมีประโยชน์ มันไปเกี่ยวกับแก้มลิงเพราะจะทำให้ร่องเนี่ยมีความลึกเพิ่มขึ้นเรามีปริมาณจุน้ำได้เพิ่มขึ้น แล้วเลนที่ขึ้นมาก็เหมือนปุ๋ยอินทรีย์ ทำให้ได้ประโยชน์กับต้นพืชที่เราปลูก สมัยเก่าเนี่ยชาวบ้าน จะมีแรงงานเยอะก็ อย่างผมก็ มีร่องสวนแบบนี้ก็ ต้องจ้างแรงงานเยอะ หลายหลายหลายสิบคนน่ะ ก็เลยหาวิธีคิดซึ่งจะมา ประหยัดแรงงาน โดยที่มีผู้ใหญ่มาคิดกันหลายคนดร.สมัยอาจารย์ยนต์ มาคิดกัน แล้วก็ นำเรือดูดเลนเนี่ย ของบจากสสน.ซึ่งมาต่อ ให้เกษตรกร ได้ใช้และลดต้นทุนก็มาดูดเลนตามท้องร่องปีหนึ่งอย่างมากก็จะดูด ไม่เกินสองครั้ง แล้วก็ดูดขึ้นมาแล้วเนี่ย เลนที่ดูด ขึ้นมาน่ะ มาจะเป็นเหมือนอินทรีย์ทำให้ต้นพืชเนี่ย งาม แล้วก็ประหยัดปุ๋ย และเป็นประโยชน์อย่างสูงกับพืชเพราะพืชบางพืชเนี่ย ต้องการ ใช้เลนโปะโคน เพื่อให้ได้ความงาม ของพืชแล้วก็เจริญงอกงามแล้วก็ประหยัด การใส่ปุ๋ยไปด้วยครับ ก็ชาวบ้านที่ทำสวนเนี่ย ระบบท้องร่องเนี่ย ก็ ถึงเวลา เลนตื้นจุน้ำได้น้อยก็ต้องมีการดูดเลนตะกอน ขึ้นมาไว้บนหลังร่อง ทุกสวนก็เหมือนกันหมด เพราะคน แรงงานคนหายาก ก็จะใช้เรือและเป็นตัวประหยัด ลำหนึ่งก็ลอกได้วัน เยอะ เป็นสิบไร่อ่ะห้าไร่สิบไร่ลอกได้ แล้วก็ได้ปริมาณเลน ที่เยอะแล้วดีมาก ถ้าคนเนี่ยมันแพงครับเขาจ้างเนี่ยคิดเป็นเส้น แต่เรือที่เรามาดูดเนี่ย เขาเติม เติมแก๊สเอง ค่าบำรุงรักษาก็ ประมาณนะไร่ละสามสิบบาท ก็เป็นการที่เกษตรกรก็ลดต้นทุนไปครับ ค่าใช้จ่าย ค่าเชื้อเพลิงอะไรเนี่ย เจ้าของสวนเป็นคนออกเอง ก็จะมีค่าธรรมเนียมไว้บำรุงรักษาไว้ซ่อมก็ไม่ไม่แพง ถ้าไปจ้างเขาก็เส้นละร้อยสามสิบ จ้าง ออของชาวบ้านนะนะมีรับจ้าง ก็เส้นละร้อยสามสิบบาท คนเขาด้วยอะไรด้วยแต่ของเราเนี่ยมีแต่เรือ เจ้าของสวนต้องหาคนเองแล้วก็จ่ายค่าแรงงานพวกนั้นแต่มันก็ไม่ได้แพง เท่าไหร่หรอก ก็เป็นการประหยัด เขาเขาลอกไม่ตรงกันนะครับว่าผัดกัน มันก็หมุนเวียนกันไปเพราะอย่าง ของเราเนี่ยมีสามลำตำบลเรา ที่จอดอยู่ที่สวนน่ะ ก็สี่ตำบลก็สิบสองลำที่ของงบมา มามาต่อเรือดูดเลนเนี่ยไว้ให้ใช้แต่ละพื้นที่กัน ก็ เรือไม่ได้ทำให้ดินดีนะครับเลนทำให้ดินดีครับ เพราะเลนเนี่ย มันเหมือน เออ ซากซากพืชซากสัตว์หรือใบไม้น่ะมันตกไปอยู่ในร่อง มันก็กลายเป็นปุ๋ย แล้วพอเราดูดขึ้นมาใส่ โคนกล้วยหรือโคนปาล์ม มันก็จะทำให้ดินดี และประหยัดการใช้ ปุ๋ย
คุณผู้ชมครับวันนี้ครับเราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับตลาดแนวใหม่ครับโดยที่เกษตรกรของเราได้มีการวางแนวคิดโดยที่เขาจะเอาถังไม้สักนะครับแขวนไว้หน้าบ้าน แล้วก็ให้ลูกค้าที่ต้องการเนี่ยมีการสั่งสินค้าต่างๆ เข้ามาใน ไลน์ Application หรือใน Facebook แล้วเขามีการเสิร์ฟถึงหน้าบ้านครับเนื้อหาจะเป็นอย่างไรเราไปติดตามชมเรื่องของเกษตรกรออนไลน์ครับ
เราทำสวนเกษตรอินทรีย์แบบผสมผสานใช่ไหมครับของเราก็จะเป็นข้าวทั้งข้าวไข่ไก่ผักแต่แต่ผักเนี่ยจะจะจะค่อนข้างเยอะหน่อยเพราะว่าข้าวบ้านหนึ่งอาจจะกินนานอาจจะกิน เดือนหนึ่งเดือนครึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ถ้าเป็นผักกับไข่เนี่ยเราส่งทุกอาทิตย์เมื่อก่อนเราก็ทำการขายแบบขายตามร้านบ้างขายอะไรตามส่งผักตามร้านบ้างแต่สุดท้ายแล้วเราเราไปเจอไอเดียในการปลูกปิ่นโตเนี่ยมาจาก ของของญี่ปุ่นนะครับ ก็ก็คือของเราเนี่ยจะเป็นโมเดลแบบปลูกปิ่นโตคือเราจะมีถังไม้สักใส่ข้าวสารไว้ให้ที่บ้านลูกค้าเลย ลูกค้าต้องเสียค่ามัดจำถัง หนึ่งพัน บาทแต่ถ้าลูกค้าทานครบยี่สิบสี่ครั้งเนี่ยเราก็จะคืนเงิน หนึ่งพัน บาทให้แล้วเราก็จะให้ถังไปเลย ใช่ครับลูกค้าโมเดลการขายของเราก็คือจะเป็นลูกค้าประจำทั้งหมด หลักการขายของเราก็คือถ้าลูกค้าทานข้าวหมดถังลูกค้าก็จะไลน์มาแจ้งเราทุกวันศุกร์ว่าวันนี้ข้าวหมดถังนะเรามีรอบจัดส่งทุกวันอาทิตย์กับวันจันทร์นะครับแล้วก็จะมีลูกค้าก็จะเอาข้าวหนึ่งถังเอาไข่สามสิบฟองเอาผักอะไรบ้างเราจะอัปเดตทุกวันศุกร์ผ่าน ไลน์ แอดธรรมดาการ์เด้นของเราอะครับ เราจะไม่ได้ปลูกผักที่ซ้ำๆกันเหมือนเดิมเราก็จะวนไปเรื่อยว่าสัปดาห์นี้เก็บอะไรได้บ้างคะน้าสะระแหน่กวางตุ้งผักสลัดอะไรเงี้ยครับเราก็จะวนไปเรื่อยๆเราจะแจ้งลูกค้าทุกคนในไลน์แอดของเราประมาณแปดร้อยบ้านเนี่ยแล้วลูกค้าก็ทยอยสั่งมาว่าเอาไข่กี่ฟองเอาผักอะไรบ้างอะไรเงี้ยครับ นี่คือหลักการขายของผู้ปิ่นโตแบบเราเราขายตรงเข้าบ้านบ้านลูกค้าเลยเราไม่ได้มีขาจรเข้ามาซื้อหน้าฟาร์มเลยเพราะว่าเราไม่ได้มีข้าวที่สีไว้เราจะสีข้าวตามออเดอร์ของเราเท่านั้นวันศุกร์เราจะแจ้งลูกค้าลูกค้าจะสั่งมาว่าสัปดาห์นี้เอากี่ถัง รวมๆแล้ว สิบถังเราก็จะสีแค่เฉพาะสิบถัง แล้วก็ส่ง ผักถ้ามีตัดพร้อมตัดก็ได้ครับ แต่ไข่ไก่นี่จะไม่ได้ครับเพราะว่าไข่ไก่เรามีค่อนข้างน้อยแล้วลูกค้าเรา เต็มตลอดลูกค้าเขาจองกันมาบางทีข้ามสัปดาห์เลยครับสองสามสัปดาห์ก็มี เราส่งทั่วกรุงเทพและปริมณฑลนะครับเราไม่ได้ไม่ได้ทำลูกค้าต่างจังหวัดเลยครับเราไม่มีลูกค้าต่างจังหวัดเลย เพราะเราส่งไม่ได้เพราะปกติเราจะขับรถจากสวนเนี่ยไปส่งเองเราจะตัดผักช่วงคืนแล้วก็จะ วิ่งส่งตอนเช้า กับวันอาทิตย์กับวันจันทร์สองวัน ของเราก็จะมีทั้ง Facebook ทั้ง ไอ จี ก็คำว่าธรรมดาการ์เด้นเลยครับ search search ดูทั้ง Facebook ทั้ง ไอ จี ได้แล้วก็ตัว add ไลน์ก็จะเป็นตัว at แล้วก็ธรรมดาการ์เด้นเลยครับเช่นเดียวกัน ปกติเราจะแจ้งลูกค้าผ่าน ไลน์แอดของเราว่าว่าเราเก็บผักอะไรได้บ้างในสัปดาห์นี้ผ่าน ไลน์แอดเราจะเน้น ไลน์แอดอย่างเดียวครับเพราะว่า ไลน์แอดเนี่ยมันเข้าตรงถึงลูกค้าเลยครับ ไลน์แอดสำคัญมากครับเพราะว่าเราทุกคนเล่น ไลน์กันทุกวันอยู่แล้ว เราสามารถคุยกับลูกค้าได้โดยตรงลูกค้าต้องการอะไรเราสามารถคุยกับเขาได้โดยตรงโดยที่ไม่ต้องผ่านใครเลยครับ มันค่อนข้างที่จะง่ายแล้วก็เข้าถึงตัวลูกค้าได้จริงๆปริมาณที่เราจัดส่งในแต่ละครั้งนะครับก็คือ สั่งครบสี่ร้อยบาทเราส่งฟรีครับแต่ถ้าสั่งสั่งไม่ถึงสี่ร้อยบาทเราจะคิดค่าส่งห้าสิบบาทครับผม แต่ส่วนใหญ่ก็จะเกินสี่ร้อยบาทกันทุกบ้าน เพราะว่าเพราะว่าบางบ้านก็สั่งทุกอาทิตย์บางบ้านก็ไม่ได้สั่งทุกอาทิตย์ จะสั่งไข่ไก่สักแผงหนึ่งสั่งผักสองโลหรือว่าจะสั่งข้าวถังหนึ่งก็ครบสี่ร้อยบาทแล้วครับวิธีการส่งการขายเราก็จริงๆก่อนช่วงโควิดเนี่ยเราจะใช้ไม่ใช้ถุงพลาสติกเลยเราจะใช้บรรจุภัณฑ์ที่ใช้ซ้ำทั้งหมดก็จะเป็นตะกร้าไข่ที่ที่แลกกับลูกค้าเอาตะกร้าใบใหม่ไปให้ลูกค้าแล้วก็เอาตะกร้าลูกค้าเก่าคืนกลับมาเราใช้บรรจุภัณฑ์ที่ใช้ซ้ำแล้วก็ถังไม้สักเราก็จะใช้ถังต่อถังไปเทให้บ้านลูกค้าเลย แต่สมัยก่อนผักก็จะเป็นใส่ลังไม้ไปให้ที่บ้านลูกค้าเราพยายามที่ไม่ใช้ไม่ใช้พลาสติก เลยเพราะว่าถ้าเราใช้พลาสติกเนี่ยมันก็หลายมันก็เยอะมันเยอะเลยครับสัปดาห์หนึ่งก็ใช้เยอะมาก แต่ถ้าใช้วัสดุที่มันใช้ซ้ำได้เนี่ยมันก็ไม่จำเป็นต้องใช้พลาสติกเลยเพราะบ้านลูกค้าเราไปส่งถึงหน้าบ้านอยู่แล้วครับลูกค้าไม่จำเป็นต้องหิ้วกลับไม่ต้องเป็นอะไรบางทีลูกค้าก็เอากระมังมาใส่ผักรอเลยครับมามาแลกกับลังไม้แต่สมัยนี้ช่วงช่วงโควิดมันมาลูกค้าก็พยายามจะให้ใช้ถุงไปก่อนเราก็จำเป็นต้องลดการหยิบจับโดยการแพ็คจากที่สวนไปเลยแล้วก็ถึงบ้านลูกค้าเลยครับเราพยายามจะส่งเองมากกว่าครับเพราะว่าการส่งเองมัน ควบคุมคุณภาพได้ดีกว่า เพราะเราตัดจากแปลงเลยครับ คือลูกค้าที่ที่เรา ที่ยังสั่งอยู่ทุกวันนี้เพราะว่าความสดของของทุกอย่างเพราะว่ามันตัดจากแปลงเลยครับผักเราเก็บได้เป็นสองอาทิตย์นะครับ ทั้งผักสลัดทั้งผักไทยแล้วก็ ข้าวก็จะสีใหม่ทุกครั้งทุกอย่างมันมันสดหมดเลยครับไข่ไก่ก็จะสดมากเพราะ จะถูกเก็บไว้ในอุณหภูมิที่สิบแปดองศาตลอดเวลา คอนเซปต์ของธรรมดาการ์เด้นของเราคือ Family to Family ครับของเราก็คือจากครอบครัวเราสู่ครอบครัวลูกค้าคนเมืองเพราะว่าครอบครัวลูกค้าคนเมืองก็ไม่ได้มีพื้นที่ปลูกผักเราก็พยายามเรามีพื้นที่ปลูกเนี่ยเราก็ส่งให้คนเมือง ก็คือทุกคนเหมือนเครือญาติกันครับเพราะว่าเราเราทานยังไงลูกค้าก็ทานอย่างนั้นแล้วก็ เราทานข้าวจากแปลงนาเดียวกันเรากินไก่ไข่จากเล้าเดียวกันแล้วก็กินผักจากที่เดียวกันนะครับเราทุกคนเราทานยังไงลูกค้าก็ทานอย่างนั้นนะครับ
คุณผู้ชมครับโคกหนองนาโมเดลเป็นโครงการพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่เก้าครับที่ท่านทรงวางแผนในการบริหารจัดการน้ำครับวันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมไปดูโคกหนองนาโมเดล และก็เป็นศูนย์เรียนรู้ของเกษตรกรบริเวณจังหวัดปทุมธานีครับไปตามชมกันได้ในช่วงของรักดินรักน้ำรักป่าครับ
โคกหนองนาจังหวัดปทุมธานีนะครับเกิดขึ้นได้นะครับด้วยการร่วมแรงร่วมใจนะครับแล้วก็เป็นการสนับสนุนนะครับของกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยนะครับซึ่งทางกระทรวงมหาดไทยนะครับเล็งเห็นคุณค่านะครับในเรื่องของการพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีการออกแบบพื้นที่ชีวิตออกแบบพื้นที่ทางด้านการเกษตรนะครับเพื่อให้ประชาชนเนี่ยสามารถอยู่ได้ทุกๆภาวะวิกฤตนะครับเป็นแหล่งรวบรวมความมั่นคงทางอาหารและที่สำคัญคือเราจะต้องพึ่งพาตนเองได้พร้อมที่จะแบ่งปันแล้วก็สร้างเครือข่ายไปควบคู่กับการมีรายได้ที่ยั่งยืนครับทางกรมการพัฒนาชุมชนก็เลยเล็งเห็นตรงนี้นะครับก็เลยมีจัดทำโครงการการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่การทำโคกหนองนาโมเดลเกิดขึ้นมาผมก็ได้เป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่ได้รับโอกาสตรงนี้ซึ่งตอนนั้นนะครับพื้นที่ของเราเนี่ยเป็นพื้นที่การทำเกษตรเชิงเดี่ยวช่วงหน้าน้ำเนี่ยน้ำมาก็จริงนะครับปรากฏว่าท่วมหมดเลยนะครับผลผลิตเราเสียหายเลยแต่ปรากฏว่าพอช่วงหน้าแล้งน้ำไม่มีใช้ในการเกษตรน้ำแห้งเราก็ไม่สามารถที่จะดึงน้ำมาใช้ได้คลองชลประทานก็แห้งแหล่งน้ำก็แห้งหมดนะครับก็ว่าเราจะทำยังไงไม่มีความมั่นคงทางอาหารไม่มีอาหารกินยิ่งช่วงภาวะวิกฤตโควิด สิบเก้า นะครับก็ยิ่งประสบปัญหามากเลยนะครับ ผมก็เลยมามองว่าโครงการนี้ครับจะเป็นโครงการที่สามารถจะทำให้ประชาชนชาวชาวไทยนะครับสามารถอยู่ได้ ก็เลยได้สมัครเข้าร่วมโครงการการทำโคกหนองนาครับ นาข้าวของเรานะครับ เราก็ทำเป็นรูปแบบของการทำนาข้าวแบบอินทรีย์ ตามหลักกสิกรรมธรรมชาติ รอบๆนาข้าวก็ขุดคลองไส้ไก่ ซึ่งคลองไส้ไก่ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นจุดที่กระจายน้ำนะครับ ส่งน้ำนะครับไปสู่ผิวดินด้านข้างนะครับ ได้ถึง ยี่สิบ และ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งจะทำให้พื้นที่ที่ห่างไกลจากหนองน้ำนะครับ เราก็ยังมีน้ำเนี่ยไว้ใช้ตลอดทั้งปีเช่นกันนะครับ ต้นไม้ก็อุดมสมบูรณ์นะครับ ดินที่ได้จากคลองไส้ไก่ก็เอามาปั้นเป็นหัวคะนาทองคำ บนหัวคะนาทองคำเราก็ปลูกพืชผักสวนครัว ปลูกไม้ผล เวลาหน้าน้ำหลากมาบนหัวคะนาทองคำมันสูง ต้นไม้ก็ไม่ตาย เมื่อต้นไม้ไม่ตายก็เกิดเป็นผลผลิตขึ้นมา ก็เปรียบเสมือนเป็นหัวคะนาทองคำนั้นเป็นดั่งทองคำให้กับประชาชนให้กับเกษตรกรนะครับ มีกินมีใช้แล้วก็สามารถแบ่งปันได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหัวใจคร่าวๆนะครับ ที่ทำให้เราได้รู้ว่าโคกหนองนานะครับ มีความสำคัญกับเราอย่างไร และที่สำคัญคือ ศาสตร์ของในหลวงรัชกาลที่เก้า ซึ่งพ่อหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ ทรงมอบไว้ให้กับประชาชนชาวไทย ผมก็ได้น้อมนำไม่ว่าจะเป็นปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ เอามาปรับใช้ พอมาประยุกต์สู่การทำโคกหนองนานะครับ ด้วยบารมีของในหลวงรัชกาลที่สิบนะครับ เป็นการสืบสานรักษาและก็ต่อยอดจากพ่อหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ ก็ทำให้ประชาชนชาวไทยนะครับ สามารถมีชีวิตที่ดีขึ้น สามารถที่จะเดินบนพื้นฐานของคำว่าวิกฤตในยุคนี้ได้อย่างสมบูรณ์แบบนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหัวใจคร่าวๆนะครับ ที่ทำให้เราได้รู้ว่าโคกหนองนานะครับ มีความสำคัญกับเราอย่างไร และที่สำคัญคือการทำโคกหนองนานะครับ เป็นการออกแบบภูมิศาสตร์และสังคมศาสตร์นะครับ รวมอยู่ด้วยกันตามทฤษฎีใหม่ของในหลวงรัชกาลที่เก้าเลยนะครับ คือภูมิสังคมนะครับ เป็นการบริหารจัดการดินน้ำลมไฟป่าและคนอย่างเป็นระบบ ต้องรู้แม้กระทั่งทิศทางของลมนะครับ ลมมรสุมลมหนาวเนี่ยมาทางทิศไหน ทิศตะวันออกเฉียงเหนือเป็นลมหนาว ทิศตะวันตกเฉียงใต้เป็นลมมรสุมลมฝน ควรจะต้องปลูกไม้ประเภทไหนไว้ ควรจะต้องมีการจัดรูปแบบอะไรไว้ยังไง ทิศทางของแสงช่วงหน้าหนาวนะครับ แสงที่พัดผ่านเข้ามาเขาเรียกว่าตะวันอ้อมข้าว ตะวันจะเบี่ยงไปทางทิศใต้ เราควรที่จะต้องทำนาแบบไหน มีหนองน้ำอยู่ทางทิศไหน แล้วก็จะต้องบริหารจัดการในเรื่องของพื้นที่อย่างสมบูรณ์แบบ ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่การทำโคกหนองนา รูปแบบ ซี แอล เอ็ม ขั้นก้าวหน้า สิบ ไร่ครับ ซึ่งก็จะมีในเรื่องของการทำโคกนะครับ โคกก็คือเป็นพื้นที่ที่สูง พื้นที่ที่สูงเนี่ยสามารถที่จะสร้างที่อยู่อาศัยได้ ข้างๆที่อยู่อาศัยผมก็เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นะครับ ทำฟาร์มเห็ดด้วย แล้วก็มีการปลูกป่า สาม อย่างประโยชน์ สี่ อย่าง มีการปลูกพืชผักสวนครัว เพื่อให้เราเนี่ยสามารถที่จะมีรายได้ตั้งแต่รายวัน รายอาทิตย์ รายเดือน และก็รายปีนะครับ และที่สำคัญนะครับ แหล่งน้ำที่เกิดขึ้นมานะครับที่เรียกว่าหนองน้ำนะครับดินที่หายไปนะครับเพราะว่าเรามีการขุดหนองน้ำขึ้นมาดินที่หายไปก็อย่างที่บอกเอาไปปั้นเป็นโคกนะครับดินที่หายไปกลายเป็นแหล่งน้ำนะครับหนองน้ำตัวนี้นะครับสามารถที่จะเป็นแหล่งกักเก็บน้ำไว้ใช้ในยามหน้าแล้งนะครับเมื่อยามหน้าแล้งเราก็มีน้ำใช้ตลอดทั้งปีและที่สำคัญคือในแหล่งน้ำของเรานะครับเราก็เลี้ยงพืชน้ำได้เลี้ยงสัตว์น้ำได้นะครับแล้วถ้าเกิดว่าช่วงภาวะที่น้ำมามากๆนะครับเราก็จะเปรียบเสมือนว่าพื้นที่โคกหนองนาของเราเนี่ยครับเป็นเหมือนหลุมขนมครกเป็นอีกหนึ่งจุดนะครับที่เราก็จะเป็นการดักตะกอนไว้ส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็จะมีความกว้างและความลึกนะครับมากกว่าคลองไส้ไก่หนึ่งเท่าตัวแสดงว่าเมื่อคลองไส้ไก่เนี่ยครับน้ำลดหายลงไปเราก็ยังมีแหล่งน้ำที่อยู่หลุมขนมครกอีกจุดหนึ่งตรงนี้นะครับกักเก็บน้ำไว้แล้วก็ช่วยแบ่งเบาภาระให้กับชุมชนข้างเคียงได้ด้วยนะครับแล้วก็พอหมดจากช่วงหน้าน้ำไปแล้วนะครับก็จะมีน้ำใช้ตลอดทั้งปีเพราะว่าเราได้กักเก็บน้ำตรงนั้นไว้ตรงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นกุ้งหอยปูปลานะครับก็จะไปอาศัยอยู่นะครับก็จะเกิดพืชน้ำตรงนี้ก็จะเปรียบเสมือนเป็นอีกหนึ่งตลาดเป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นเหมือนครัวหลังบ้านนะครับที่จะทำให้เราสามารถมาหากินหาอยู่ในหลุมขนมครกตรงนี้ได้อีกนะครับตรงนี้ก็จะทำให้เรานะครับมีความสุขนะครับแล้วก็เกิดความยั่งยืนแล้วก็พร้อมที่จะรับภาวะวิกฤตต่างๆที่จะถาโถมเข้ามาอย่างแน่นอนครับ
คุณผู้ชมครับในช่วงสุดท้ายของรายการครับช่วงสุขใจที่พอเพียงครับผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับเกษตรกรตัวอย่างครับคุณสุรศักดิ์ใจโป่งเจ้าของออร์แกนิกฟาร์มอำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีครับเขาได้มีการนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ไปปรับใช้ครับจะเป็นอย่างไรไปติดตามชมได้เลยครับ สืบสานภูมิปัญญาเจตนาของพ่อปลูกเองขายเองเลี้ยงครอบครัวเป็นแนวทางในการปฏิบัติเกษตรกรอย่างพี่ปุ๊สุรศักดิ์ใจโปร่งสวนฟุ้งกระจรออร์แกนิกพี่เขาบอกกับเราว่า
อย่างเราเนี่ยเป็นลูกพ่อหลวงเนี่ยสิ่งที่เราทำเนี่ยเป็นเป็นในเรื่องของศาสตร์พระราชา ในเรื่องของเกษตรทฤษฎีใหม่ในเรื่องของฟาร์มพอเพียง ในเวลาที่เราทำแล้วเราสำเร็จเนี่ยเราอยากจะส่งต่อสิ่งดีที่พ่อหลวงของเราทำให้เนี่ยให้กับเพื่อนๆเกษตรของเราเนี่ยคือ เราจะบอกอย่างนะว่าทำเกษตรอย่างเดียวไม่รวย แต่เราต้องศึกษาเรียนรู้ในเรื่องของกระบวนการผลิต ในเรื่องของกระบวนการตลาด และก็ในเรื่องของกระบวนการแปรรูป สิ่งที่สำคัญของการทำเกษตรเนี่ยพยายามบอกกันว่า เกษตรทุกคนเนี่ยนอกจากปลูกเกษตรทำเกษตรได้ดีแล้วเนี่ยผลผลิตดีแล้วเนี่ยเราต้อง แปรรูปให้ได้ แล้วก็ตลาดเนี่ย ตลาดเนี่ยเราจะอาศัยความเชื่อมั่นของอย่างอย่างพี่เนี่ยในเรื่องของอาหารสุขภาพ ผักผลไม้ที่ปลอดจากสารเคมีเนี่ยทำให้กลุ่มผู้บริโภคเนี่ยเขาเขามาหาเรา ก็เป็นการเชื่อมโยงกันพอเรามีความมั่นใจให้เขาเขาก็มาหาเราในช่วงของโควิดที่ผ่านมานะฮะ ตลาดหลายตลาดอาจจะหยุดไปแต่แต่พี่โชคดีฮะ โชคดีที่กลุ่มผู้บริโภคเนี่ยมีความเชื่อมั่นในเรื่องของอาหารสุขภาพในเรื่องของสมุนไพรต่างๆที่ต่อต้านโควิดเนี่ย ก็ทำให้กลุ่มผู้บริโภคเข้ามาหาเราแล้วเราก็โชคดีที่ได้ตลาดเพิ่มมากขึ้น แล้วก็ในสวนเนี่ยจะมีในเรื่องของ ยี่สิบ ไร่ของเราเนี่ยมีเรื่องของผลไม้มากกว่า สามสิบ อย่าง แล้วก็ผัก สมุนไพรต่างๆเนี่ยประมาณ เจ็ดสิบ อย่าง ความหลากหลายของเราที่ที่เป็นเกษตรผสมผสานเนี่ยค่ะจะมีความหลากหลายในเรื่องของการต่อยอด
ดอกผักโป่งนี่เขาเก็บกิน
อย่างอย่างถ้าตัวผลไม้ที่ได้อย.แล้วเนี่ยจะเป็นในเรื่องของกล้วยอาบแดด แล้วก็มาต่อยอดในเรื่องของกล้วยน้ำว้าผง มะละกอผง หรือว่าขมิ้นชันแล้วก็เอามาบดเป็นขมิ้นชันผง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็นขมิ้นชัน สิบเปอร์เซ็นต์ ผสมแป้งกล้วย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ พวกนี้ค่ะ หรือว่าอย่างน้ำมะพร้าวสกัดเย็นเนี่ยเราก็มาตอบโจทย์ในเรื่องของสินค้าเกษตรที่เรามีในพื้นที่เครือข่ายของเราเนี่ยเรานำมาแปรรูปต่อยอดจากจากที่เรา ซื้อเครือข่ายจากสมาชิกจากทางศรีสะเกษเนี่ยเขาจะมีน้ำมะพร้าวสกัดเย็นเข้ามาจำหน่าย แต่ช่วงโควิดเนี่ยตลาดหลายๆตลาดนั้นปิดไป แล้วเรามีมีผลผลิตในเรื่องของเกษตรเนี่ยอย่างมะพร้าวเนี่ยเรามีอยู่แล้วเราก็เลยมาคิดกันว่าโอเคนะ เวลาที่เราไม่ได้ทำเนี่ยเราก็ซื้อจากเพื่อนๆเครือข่ายของเราแต่เวลาที่ตอนนี้ ในวิกฤตมีโอกาสเราก็เลยหันหันหันมาจากในเรื่องของที่เราใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นแล้วเพื่อนเราไม่ได้มาขายเนี่ยแล้ววัตถุดิบเรามีอยู่แล้วเนี่ยเราก็เลยหันมาสนใจมาเรียนรู้แล้วก็สร้างแบรนด์ของเราขึ้นมาอีกตัวเป็นน้ำมะพร้าวสกัดน้ำมะพร้าวสกัดเย็นของสวนขจร
คุณผู้ชมครับเนื้อหาทั้งหมดของรายการในวันนี้ครับผมหวังว่าจะใช้เป็นแนวทางในการแก้ปัญหาในช่วงยุควิกฤตโควิด สิบเก้า นี้ครับแล้วก็คุณผู้ชมสามารถนำไปปรับใช้อยู่ในความพอดีและพอเพียงครับอย่าลืมติดตามรายการค่าแผ่นดินของเราได้ใหม่ในวันและเวลาเดียวกันนี้สวัสดีครับ